ผู้ใดถึกอันใดก็ได้อันน้องมอมเป็นคนแจกเลย
ปีเวปลาปะโรปีปลาปะ
อ่า จากทีมงานของไอ้ตั้มอยู่จังหวัดมุกดาหาร เพิ่นฝากมาเนาะ ให้บลัดมาแจกให้ผู้ใดก็แล้วแต่ว่าที่สมควรบลัดก็ โอ้บ่ฮู้สิแจกไผเอามาแจกน้องมอมกับน้องเพ็ญแหละมอมหน้าตาสละสะสวยขึ้นกว่าเก่าหลายเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะป้าตัวบรรยากาศในรอบๆเนาะ พุ่น ปิตาม่วนขนาดพี่น้องเอ้ย โอ้หลายคนเซลๆอยู่เนาะหมู่บ้านป้าไม่เท่าสูบยาเนาะไม่เท่าเนาะ โอ้ น้องขั้นนี่มีโลกสูงเท่าไหร่นี่ยืนบาลัดเบิ่งดู โอ้กำลังเติบโตเนาะสูงได้พี่น้องไอ้น้องคันนี่หุ่นนางแบบนี่อนาคตนี่นะ เออเอาให้ไผก็ได้คนละโต
ยาวเอาละแจ
ครับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปกปายเบอร์สุขุสุคนเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมช่องวิดีโอของบอลัดเนาะเบิ่งคลิปวิดีโอของบอลัดเนาะคลิปวิดีโอนี้บอลัดเดินทางมาหาน้องมอมอยู่ที่หมู่บ้านหนองแดงเมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขตได้อพี่น้องเอ้ยเพื่อมามอบเครื่องบรรเทาทุกข์ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยก็มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากเงินมาจำนวน หนึ่งหมื่น บาทเนาะก็คือไอเบียเนาะจากประเทศไทยเพื่อสมทบทุนในการซื้อรถจักรหรือว่ารถมอเตอร์ไซค์ให้น้องมอมเนาะเพื่อขี่ไปโรงเรียนนะปีนี้น้องมอมจะ ไปเฮียนห้องมหนึ่งแล้วได้ ซึ่งเฮียนอยู่อ่าทางบ้านดงนะพี่น้องเอ้ยห่างจากนี้ประมาณแปดลัก ตอนนี้กำลังระดมได้หนึ่งหมื่น บาทพี่น้องเอ้ยคาดกะว่าราคารถน่าจะประมาณ สามหมื่น หรือว่า สามหมื่น ปลายเนาะ ก็บ่แน่บางเทื่อบารัดจะเอาเป็นรถมือสองเนาะคันว่าระดมทุนบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะก็จะเอาเป็นมือสองน่าจะประมาณ หมื่นปลายหมื่นปลาย สองหมื่น นี่ก็ น่าจะโอเค น่าจะพอใช้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวตอนนี้เฮายังบ่ทันได้บอกอ่าน้องมอมเทื่อเนาะเดี๋ยวรองบประมาณครบเนาะ จะเซอร์ไพรส์น้องมอมเนาะว่าเพิ่นสิดีใจปานใดเนาะ ถ้าหากว่าผู้ใหญ่ใจดีท่านใดเนาะอยากสมทบทุนเนาะบริจาคมาเพื่อช่วยเหลือน้องมอมเนาะในการซื้อรถเพื่อให้เพิ่นขี่ไปโรงเรียนนั้นก็สามารถอ่าติดต่อมาหาบรัดเด้อตามข้อมูลที่โชว์ขึ้นในหน้าจอในเบื้องต้นเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีอีกผู้ใหญ่ใจดีทีมงานหนึงเนาะชื่อว่าทีมงานของไอ้ตั้มอะนะพี่น้องเพิ่นก็ฝากเครื่องมาเนาะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมมือสองเนาะเพื่อมาช่วยเหลืออันเดียวบรักสิแจกเลยเนาะ ทีมงานของไอ้ตั้มจากจังหวัด <laughs> อ่าจังหวัดมุกดาหารเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปพบกับน้องมอมเลยเด้อ สบายดีน้องมอมสบายดีน้องเพน สบายดี ถ้าอายแต่ดนเนาะ บลัดก็ว่าสิมาตอน พักเที่ยงเนาะนี่ก็บ่ายน้อยหนึงพี่น้องเอ้ยก็ค่า อ่านะ เบียกน้อยหนึงเนาะตัดคลิปพี่น้องเอ้ย ตัดคลิปบ่ทันมื้อนี้ก็เลยมากายนัดน้อยหนึงเนาะประมาณยี่สิบนาทีนี่แหละพี่น้องเอ้ย มาหาน้องมอมน้องมอมมื้อนี้เป็นจังไดฝนตกอยู่บ่อยู่บ้านนี่
ไม่ต้องไป คนไม่ได้ตกเลยเมื่อวานนี้คนไม่ได้ตก
โดยโดย พอค่อยเลยน้องมอมเนาะจะบ่จะได้ยินเสียงเลย <laughs> โดยโดยน้องเพชรนี่เมื่อกี้นี้มาแต่ทางไหนคืออ๋อบ้านห้วยลุงเนาะโดยโดยไปบ้านห้วยลุงไปยังไปยามพี่น้องบ่
ไปกินน้ำมู
ไปเล่นน้ำหมู่อ๋อโดยโดยโดยไปแต่ดนแล้วบ่
ร่อน
ไปแต่ดนแล้วเป็นจังได๋เข้าให้เข้าสวนงามอยู่บ่ปีนี้ฝนตกลิ้น <laughs> ก็งามแม่นบ่อ๋อบาลัดก็ได้เครื่องเนาะได้เครื่องได้ของนี่แหละนี่ถุงดำนี่สองถุงเนาะก็มีเสื้อผ้าหน้าผมผู้หญิงและผู้ชายปนกันเลยเด็กน้อยผู้ใหญ่จากทีมงานของไอ้ตั้มอยู่จังหวัดมุกดาหารเพิ่นฝากมาเนาะให้บาลัดมาแจกให้ผู้ใดก็แล้วแต่ว่าที่สมควรบาลัดก็โอ้บ่ฮู้สิแจกไผเอามาแจกน้องอ้อมกับน้องเพ็ญนี่แหละกับน้องนี่น้องนี่แล้วก็น้องนำเด้อแบ่งเพิ่นนำเด้อได้ผู้ละโตสองโตก็เอาบ่แล้วนั้นบาลัดฝากไปให้เพิ่นเด้อให้เพิ่นแล้วแต่พวกเจ้าสิแบ่งกันให้เท่าใดก็แล้วแต่เนาะบาลัดก็สิมาส่งให้ส่ำนี้เนาะเพราะว่าอาดาแต่ละคนก็อยู่ห่างกันเนาะคือน้องนี่กับน้องน้ำนี่อยู่บ้านนะห้วยลุงพุ่นแม่นบ่อ๋อไปห้วยลุงนี่ไกลเติบเนาะประมาณประมาณหลักหนึ่งแหละประมาณหนึ่งกิโลเมตรนี่แหละบ้านห้วยลุงพี่น้องเอ้ยนี่นี่คืออ่าน้องมอมหน้าตาสละสะสวยขึ้นกว่าเก่าหลายเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะเพิ่นรอทาบาลัดเนาะบ่ได้ไปให้มื้อนี้บ่ได้ไปให้ปกติก็ไปให้เด้อันนี้แม่บ่นี่
โดยแม่น
อ๋อโดยโดยสบายดีเด้อแม่เด้อโดยโดยโดยนี่นี่แม่ของน้องมอมพี่น้องเอ้ยได้ของมาฝากเป็นเสื้อผ้ามือสองนี่แหละอันนั้นมาฝากน้องมอมกับแม่หลายคนนี่แหละเอาไว้ให้น้องมอมกับครอบครัวพ่อแม่แล้วก็พี่น้องได้ใส่ไปใส่ไปให้ไปสวนไปหาแบกฟืนแบกหลัวไปนะนะใส่เอาให้งานหรือใส่ไปเล่นก็ได้บางโตมันก็งามมันยังไหม้อยู่บางเทื่อเขาเจ้าก็ใส่แต่ครั้งเดียวนึงเขาเจ้าใส่เทื่อเดียวเขาเจ้าก็บ่ได้ใส่อีกเลยเสื้อผ้านี่นะพี่น้องเอ้ยเยี่ยมยามถามข้าวเนาะมื้อนี้เนาะน้องมอมน้องเพ็ญสบายดีเนาะยังสบายดีเนาะน้องเพ็ญนี่อ๋อน้องเพ็ญนี่บ่ได้เข้าโรงเรียนเนาะ
โดย
โดยโดยมีแต่น้องมอมน้องมอมนี่สิไปมหนึ่งเนาะตอนนี้เนาะ
โดย
อ๋อโดยโดยโดยเดี๋ยวนี้บอลกำลังระดมทุนเพื่อซื้อรถจักรให้น้องมอมอยู่บ่ฮู้ว่าสิได้ตามคาดหมายหรือบ่น้องมอมนี่บ่มีรถจักรหรือว่ารถมอเตอร์ไซค์พี่น้องเอ้ยขี่ไปโรงเรียนเนาะเพิ่นเฮือนเพิ่นซ่านมีแต่รถคันเดียวห่างๆแล้วพ่อเพิ่นขี่ไปโรงเรียนอ่าเขาพ่อเพิ่นขี่ไปให้พี่น้องเอ้ย บ่ลัดก็เห็นใจเนาะอยากระดม ทุนเพื่อส่งเสริมให้น้องมอมได้ไปเรียนเนาะเป็นหยังจักต้องซื้อรถจักรเพราะว่าบางเทื่อมีเวียกจำเป็นต้องไปในเมืองเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าแต่นี้หาในเมืองประมาณสี่สิบกิโลเมตรเนาะมันไกลเนาะถ้าว่าซื้อรถถีบ ก็ได้อยู่แต่ว่า มันจะถีบไปในเมืองในโอพอแห้งนะมืดมือและเพื่อไปกลับเนาะสี่สิบกิโลเมตรพี่น้องเอ้ย ถ้ารถจักรก็สิประมาณสามถึงสามสิบนาทีก็ฮอดแล้วเนาะ อันนี้คือเหตุผลอยากได้รถจักรหรือว่ารถมอเตอร์ไซค์นะพี่น้องนะ น้องมอมเป็นหยังคือว่าคันใดคือเอาไปกายเบิ่งนั้นล่ะ คันใดเฮือนนะ
มันยากขึ้นทางนี้
ย้ายบ่อนขึ้นบ่
ยายบ่ขึ้น
อ๋อ <laughs> เอาอันไปเยือนขึ้นทางหลังมันสบายกว่าบ่ อันนั้นโต่งน้ำฝนบ่น้องมอม
โดยแม่น
อ๋อโต่งน้ำฝนเลยเนาะ อันน้ำมันยังขุ่นอยู่บ่ น้ำเล่นฮะ
โอ้คันฝนตกมันขุ่นขนาด
เขาโตขุ่นคือเก่าเนาะ อ๋อโดยโดยน้องมอมก็บ่มีน้ำบาดาลใช้ก็บ่มีเลยตามบลัดมาสำรวจเบิ่งหลายเทื่อแล้วเนาะบลัดก็มาเฮ็ดคลิปหลายเทื่อเลยคลิปกับ น้องมอมนี่ฮะ แล้วก็ห้องน้ำนี่ก็บ่มี หรือว่ามีคนมาบริจาคช่วยเหลือแล้วบ่ห้องน้ำน้องมอม
บ่มี
ยังเนาะ อ๋อโดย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  น้องมอมหน้าตาสละสะสวย เสาะใสได้พี่น้องเอ้ยมารอบนี้ตั้งก็เก่าเนาะคลิปแรกที่บลัดมาถ่าย ป้าน้องมอม หน้าตาเศร้าแห้งเนาะตอนนั้นบ่ฮู้ว่ามีแนวคิดหยังอยู่ น่าจะอุกใจเนาะ
โอ้อุกใจหลาย
<laughs> อุกใจหยังแน่บอกบอกอันบลัดแน่
โอ้ห้องน้ำก็บ่มีมีหยังก็บ่มีถ้าว่ารถอยากไปโรงเรียนก็บ่มีอุกใจแล้วเนาะจักสิเฮ็ดแนวใดต่อบัดนี้บ่รู้สิเฮ็ดแล้ว
โดยโดย อ๋อ อ๋อ โดย โดยโดยโดย
มันก็หลายอย่างเลยในเรือนในเรือน
โดย พี่น้องเอ้ย <laughs> น้องมอมว่าอุกใจเนาะหลายอะไรอย่างนะทรงนั้นนะ
หลายอย่างแล้ว
แบบ ข้าวสิกินก็สิเบิดอะนะเพิ่นว่าตอนนั้นฮะ อิหยังก็บ่มีเนาะหารับจ้างก็พอได้แต่ วันๆเนาะไปรับจ้างไปวันๆน่ะนะซื้อข้าวกินเพราะว่า ครอบครัวหลายคนเนาะเท่าใดก็น้องมอมเว้าให้อันบ่ละฟังมานะฮะ
ทั้งพ่อทั้งแม่เบิดเก้าคน
พอดีเก้าคนเนาะ
โดย
บัดนี้อันข้าวนี่เดือนหนึงนี่ บ่อยากพรรณนาเลยกินนำกันแม่นบ่
สองกระสอบมันแรกโดย
สองกระสอบ เดือนหนึ่งสองกระสอบบ่ข้าวสารนะ
โดยเดือนหนึ่งสองกระสอบแหละ
อ๋อโดยโดย ใส่สิจ่ายค่าไฟค่าหยังแน่เนาะ ค่าไฟแน่ค่าไฟอันเดือนหนึ่งประมาณเท่าใดก็บ่ละถามมานะ บ่ฮู้นำพ่อเลยบ่
บางเดือนบ่รู้เลยนะ แบบ
ไผไผเป็นคนจ่ายค่าไฟแต่ละเดือน
บางทีก็สี่สิบห้าสิบนั่นแหละ
ประมาณสี่ห้าสิบ
โดย
อ๋อโดยโดยโดย
บางทีก็สามสิบบางทีก็ห้าสิบ
อ๋อ บ่ลัดก็ลืมเนาะบ่แม่นลืมตั้งบ่ได้ซื้อเนาะบ่ทันได้ซื้อใหม่เดี๋ยวโอกาสหน้าบ่ลัดสิซื้อใหม่แล้วสบายมาติดสคอเสื้อมันจะได้ยินเวลาลมกันน้องมอมขาวคักเลยเนาะขาวจั๊วะอยู่พี่น้องเอ้ยขาวมาตั้งแต่เกิดเนาะคือแม่น้องมอมก็เบิ่งลักษณะเป็นคนขาวเนาะได้แนวแม่น้องมอมก็เลยได้แนวแม่มารอบนี้ถือว่าน้องมอมใหญ่ขึ้นหลายเนาะใหญ่ขึ้นกว่าเก่าหลายมีสีมีสันขึ้นกว่าเก่าตอนนั้นเห็นโอ้คลิปแรกบาลาดมาถ่ายพี่น้องเอ้ยหน้าตาเศร้าหมองเนาะแบบตอนนั้นดำก็ดำเนาะน้องมอมเนาะมาแต่เสียยาให้ใหม่ๆแน่เนาะคิดอุกแน่บ่มีเงินซื้อข้าวกินแน่แล้วก็ห้องน้ำก็บ่มีพี่น้องเอ้ยปัจจุบันก็ยังบ่มีได้ห้องน้ำนะถ้าหากว่าผู้ใหญ่ใจดีท่านใดคือติดตนสงสารเนาะอยากประกอบส่วนเพื่อสร้างห้องน้ำก็ติดต่อหาบาลัดได้เลยเนาะบาลัดยินดีเป็นสะพานบุญให้เด้อพี่น้องเด้อตอนนั้นเรียนฮอดห้องใดก็น้องเพนปหนึ่งบ่ปหนึ่งบ่
บ่ได้เรียน
บ่ได้เรียนเลยเนาะปหนึ่งก็บ่ได้เรียนโอ้ผู้บ่าวสิส่งข้อความหานี่อ่านบ่ได้เนาะฟังเสียงเอาแม่นบ่มีโทรศัพท์อยู่บ่น้องเพน
โทรศัพท์ตายแล้ว
ตายแล้วอ๋อโดยๆๆคิดว่ามีโทรศัพท์อยากแจกเฟซแจกหยังก็แจกได้เด้อ <laughs> เพื่อมีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอุปถัมภ์มานะบางเทื่อเพิ่นอยากอุปถัมภ์หาน้องเพนโดยตรงเลยเนาะคือน้องมอมนี่ก็ช่วงนี้ก็คล้ายๆแน่เนาะบลัดก็ได้เข้ามาช่วยเหลือในครั้งก่อนเนาะเป็นวัตถุปัจจัยจากผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากมาแหละก็หลายพันบาทเติบเนาะพี่น้องเนาะช่วยเข้ามาช่วงหลังๆนี่เยียวยาประทังกันไปเนาะแก้ไขชีวิตไปแต่ว่าตอนนี้ยังขาดห้องน้ำเนาะน้องมอมเนาะไปป่าคือเก่าแม่นบ่
โดย ไปไป
<laughs> ไปป่าคือเก่าโดยโดยโดยอ๋อคงลำบากแล้วฝนลิ้น สองสาม มื้อหลังนี่เนาะป้าโธ่ <laughs> กลางคืนกลางค่ำกลางคืนเนาะอันตรายหินนี่ก็มีบ่แถวนี้ตัวหินนะอันยึกนะ
โอ้บักหลายๆ
อันยึกหลายบ่แถวนี้
หลาย
หลายเนาะ
หลายยุงก็หลาย
<laughs> ยุ่งก็หลาย <laughs> น้องมอมทาแป้งบ่คือขาวคักเลยนาเนาะ
ทางไป
ทาบ่
โดย
อ๋อรักษานาเนาะก็ดีคือกันทาสีศพพร้อมนี่เนาะอืมรักษาก็ดีเนาะรักษาก็ดีบ่รักษาก็ดีทุกอย่างมีดีและมีข้อดีและมีข้อเสียเสมอไปเนาะทุกคนเนาะข้อเสียก็คือเสียเงินนั่นแหละเสียเงินซื้อนั่นแหละ <laughs> ข้อดีก็คือจะเฮ็ดให้เราหน้าตาสดใสขึ้นงามขึ้นข้อดีของมันข้อเสียก็คือเสียเงินเท่านั้นเนาะก็บ่เป็นหยังเล็กๆน้อยๆเนาะบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะเวลาอยู่บ้านเนาะเราก็ต้องรักษาตัวเองแน่เนาะ
เออไปป่าไปหยัง
อืมเวลาไปป่าไปดงไปไร่ไปสวนเราก็แนวนึงอีกพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาป้าตัวบรรยากาศในรอบๆเนาะพุ่นเป็นตาม่วนขนาดพี่น้องเอ้ยโอ้หลายคนเซลๆอยู่เนาะหมู่บ้านป้าไม่เท่าสูบสูบยาเนาะไม่เท่าเนาะโอ้เป็นตาแซ่บนำเนาะ <laughs> สูบยาคาบกอกคาบกอกแล้วได้พี่น้องเอ้ยอ๋อ ป้าทางนี้ มีแต่ผู้สาวพี่น้องเอ้ยนี่ มีแต่ผู้สาวขึ้นใหม่เนาะหยอกหยอกหยอกน้องน้องน้องนางสาวอันนั้นเข้าโรงเรียนบ่อันนั้นนะสามคนนะเข้าโรงเรียนบ่ผู้นั้นชื่อจะได้เสื้อเขียวฮะน้องไล่อ๋อผู้เสื้อลายทางกลางได้ชื่อหยังฮะขั้นอ๋อน้องขั้นผู้ต่อไปได้ชื่อนางหยังพวนอ๋อน้องไล่น้องขั้นน้องพวนเนาะอ๋อเข้าโรงเรียนอยู่บ่สุมน้องยังเข้าโรงเรียนบ่นี่เข้าห้องใดผู้เสื้อเขียวฮะเสื้อเขียวชื่ออันนั้นเข้าห้องใดฮะบ่ได้เข้าเลยอ้าวปหนึ่งก็บ่ได้เข้าเลยบ่โอ้หนักแหละพอแห้งอยู่เนาะผู้บ่าวส่งข้อความมาหาเลยอ่านบ่ออกแล้วเนี่ยฟังแต่เสียงแล้วเนาะส่งข้อความเสียงเอาเนาะผู้นี้เด้เฮียนน้องใดผู้นี้น้องคันนี่ฮะปหนึ่งอ๋อปหนึ่งดีดีดีสืบต่อสืบต่อเดี๋ยวถ้ามีโอกาสบลัดสิอันนั้นเนาะมามอบอุปกรณ์การเรียนเพื่อช่วยเหลือ อันผู้ต่อไปได้เรียนห้องใดปสี่อ๋อดีดีดีปสี่สิมาบ่หรือว่าจบแล้วปสี่
เพิ่นออกแล้ว
อ๋อเรียนฮอดปสี่แล้วเซาเลยโดยโดยอ๋อปัจจุบันคือ ปัจจุบันคือเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานช่วยครอบครัวพ่อแม่เนาะอ๋อเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนมีแต่น้องคันนี่เนาะยังยังเรียนต่อแม่นบ่น้องคันนี่ออกคือกันอีกคือมักออกแท้วะโรงเรียนมันฮอดนั้นห้องห้องใดก็อยู่บ้านเนี่ยอยู่สกีนี่นะฮอดปห้าเนาะมเออแม่นแล้วแม่นมหนึ่งก็ต้องไปเรียนอยู่บ้านดงพุ่นโดยโดยมาลาลืมไปเนาะขอโทษขออภัยอ๋อโดยโดยโดยน้องคันน้องคันนี่มีโลกสูงเท่าไหร่นี่ยืนเบิ่งยืนเบลยืนบาลัดเบิ่งดูโอ้กำลังเติบโตเนาะสูงได้พี่น้องไอ้น้องคันนี่หุ่นนางแบบนี่อนาคตเนี่ยนะอายุจักปีแล้วน้องคันสิบสามละอ๋อโดยโดยมหนึ่งคันมีทุนนี่อยากไปเรียนอยู่บ่อยากไปเรียนต่อบ่มหนึ่งเนาะอ๋อโดยโดยโดยโอเคโอเคดีอันนี้มันไผน้องมอมน้องบ่น้องชายป่ะฮะอ๋อน้องมอมช่วยแกะแกะเลยอันนี้แจกเลยปันกันเลยหลายๆคน ที่แรกว่าจะให้น้องมอมคนเดียวเนาะกระเทินว่ามีหลายคนมานี่แบ่งปันกันแล้วมามามาโฮมกันมาแต่ละคนมาเออ บ่บ่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยว แต่ละคนต้องยืนข้างหลังเดี๋ยวให้น้องม่อมเป็นคนเอาให้
แค่ออนมอมไอ้ออน
เออมาเอามาโฮมกัน
จากไร
มามามา <laughs> โดยเดี๋ยวมีรถรถต่อไปมีอีก บ่ต้องห่วง ตอนนี้ ทีมงานของอันไอ้ตั้มกำลังระดมมาอยู่เนาะก็ยังมีหลายอันนี้เออดึงชงลงแน่อันนี้นะ คนนี้เออบ่ต้องให้เป็นเด้ออวัยวะเพศ มาครบแล้วบ่
ปลา
ได้ผู้ละโตก็เอา
เออ
กัน
เกี่ยงไปละไอ้
เออ ผู้ใดถืออันใดก็ได้น้องมอมเป็นคนแจกเลย
ปีเว้ยปลาป่ารัวปีปลาเวนปลา
อ่า เออ
ไม่
จะให้คนต่อไปวันนี้ โอเคมามาเอาครับ ไปอยู่ทางนั้น น้องเพ่นช่วยกันเนี่ยน้องเพ่นช่วยช่วยน้องมอมเลยน้องเพ่น อ่าเอาคนละโตผู้ใดถือกันใดก็ได้ ได้ไปเด้อ ทรงอันนี้ทรงกีฬาเนาะ เอามือให้พ่อ
ยอแจกมันเอาอันสป่วยเนี่ยโด
อ่าอันนี้ของ กระโปรงผู้เฒ่าเนาะ เอาไว้นุ่งไป นุ่งเย็นนุ่งหยังนุ่งไปให้ไปสวน เออแจกไปเลย คนละโตคนละโต เออเอาให้ไผก็ได้คนละโต
ยาวปูละแจก
เออเอาให้ไผก็ได้ <laughs> น้องมอมสิได้บ่สุดท้ายนี่เนาะน้องมอมเอาตัวหนึงน้องเพชรเอาตัวหนึงเด้อ
ลูกทำมัน
น้องน้องมอมจะ น้องมอมสิเอาตัวใดก็ได้เด้อเอาตัวหนึงเด้อ หรือว่าเซียนมันแล้วแต่เนาะน้องมอมตัดสินใจ
ได้
เดี๋ยวยังมีล็อตต่อไปตอนนี้ทีมงานของไอ้ตั้มเนาะจากจังหวัดมุกดาหารเพิ่นก็ติดต่อมาแล้วว่า มีอีกแล้วประมาณ สี่ห้า กระสอบเนาะ เครื่องมือสองนะ เดี๋ยวเพิ่นเอามา แจกอีกเนาะเดี๋ยวเวลาก็สิไปรับเอา แจกไปคนละโต๊ะคนละโต๊ะ เออแจกไปคนละโต๊ะ มากระเทินเนาะพี่น้องเนาะ กระเทินกระเทินเอา ล็อตต่อไปบลัดสิมาอีกเนาะเดี๋ยวยังอีกประมาณห้ากระสอบแล้ว เห็นไอ้ตั้มเพิ่นติดต่อมาหาแล้ว ว่ามีห้ากระสอบเนาะประมาณห้ากระสอบเนาะกระสอบธงดำธงอย่างนี้แหละ กระสีลายกว่านี้เนาะน่าจะเพียงพอกันพี่น้องเอ้ยตอนนี้เอาซำนี้ไปก่อนเนาะ <laughs> บ่ครบกันซ้ำเนาะ <laughs> เอาเวลาก็ต้องขอขอบคุณขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเนาะก็คือทีมงานของไอ้ตั้ม ที่ระดม อ่าเครื่องมือสองมาเนาะเสื้อผ้าอาภรณ์แบบนี้นะ มามอบให้กับบรรดาน้องๆผู้เฒ่าผู้แก่อยู่บ้านนี่เนาะขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีแรงขอบใจจะได้ของใครอย่ามีเด้อโชคมาร่ำรวยอายุมั่นขวัญยืน และที่สำคัญเนาะฝากคนเบิ่งโฆษณาของบาลานให้จบเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้บาลานได้เฮ็ดคลิปครั้งต่อไปเนาะ น้องเพ้นเป็นจังได บ่ได้โตแล้วเนาะน้องเพ็ญเนาะเอาบ่เป็นหยังถือว่าน้องเพ็ญกับน้องมอมได้ได้บุญหลายแล้วมื้อนี้ <laughs> เวลาเห็นรอยยิ้มของน้องเพ็ญและน้องมอม <laughs> ตอนแจกของเนาะโคตรแบบว่ามีความสุขเนาะเกิดว่าแฮปปี้เนาะนี่คือกิจกรรม เป็นจังได๋รู้สึก <laughs> รู้สึกว่าม่วนบ่ในใจม่วนเนาะนั่นนี่แหละอ่าเขาเรียกว่าเขาแบ่งปันหลายคนเนาะการแบ่งปันนั่นนี่น้องเพ็ญกะว่าสิได้ตัวหนึงก็บ่ได้ซ้ำเนาะ <laughs> สุดท้ายบ่พอกันเนาะ <laughs> เอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังมีล็อตต่อไป ยังมีอีกเทื่อนึงตอนนี้อันทีมงานของวรัตติดต่อมาแล้วว่ามีอีกแล้วประมาณห้ากระสอบ เดี๋ยวเครื่องมาถึงเนาะบลากาเสียมาอีกเสียมาแจกอีกเดี๋ยวติดติดต่อหาน้องมอมอีกน้องมอมน้องเพ็ญน้องนี่น้องน้ำยังบ่ได้ซ้ำเนาะ <laughs> เอาต้องขอโทษขออภัยหลายเนาะแบบว่าเห็นใจกันเนาะคือแบบอันน่ะมันหลายคนน่ะเลยพี่น้องเอ้ยก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นน้องเพ็ญนี่ไปทางพุ้นเลยเนาะแม่นบ่บ่ทันแม่นบ่อ๋อโดยโดยเพื่อนน้องเพ็ญก็แบบว่ามีบ่ห้องน้ำใส่นะบ่มีเลยอ๋อแถวนี้น่าจะมีจักห้องหนึ่งเนาะน่าจะมีบ่อนหนึ่งก็ดีเด้บ่ลัดคิดอะนะเอ้าเบิ่งปานนี้แล้วพี่น้องเอ้ยถ้าหากอ่าผู้ใจดีท่านใดคิดอีตนสงสารก็ติดต่อมาหาวารัตได้เลยเด้อพี่น้องเนาะคือครอบครัวของน้องมอมนี่ก็หลายคนเนาะแปดเก้าคนอยู่ในครอบครัวนะลูกเจ็ดคนแปดทางแม่เก้าทางพ่อน้องเพชรนี่อันครอบครัวหันจักคนก็ห้าคนเนาะโดยอ๋อห้าคนบัดนี้น้องเพชรนี่เป็นลูกคนที่เท่าใดลูกคนที่คนที่สองอ๋อผู้กกแม่นเอื้อยหรืออายเอื้อยเอาผัวแล้วออกเฮือนต่างแล้วบ่หรืออยู่นำกันออกเฮือนต่างแล้วอ๋อเฮ็ดจั่งใดข้าวกินน้องเพชรนี่พอกินอยู่บ่แต่ละปีอ๋อบ่พอคือกันอ๋อโดยโดยตอนนี้ซื้อข้าวแล้วบ่หรือว่ายัง
โอ้ก็เลยเอี้ยวกันเลย
ตอนนี้บ่ทันได้ซื้อ
เจาะเลยเจาะเลยนุ
อ๋อซื้อข้าวเจ้าแล้วอ๋อซื้อข้าวสารเจ้ากินแล้ววันนี้ไปซื้อข้าวนี่ไปซื้ออยู่ไสซื้ออยู่บ้านดงพุ่นอ๋อไกลเติบเนาะแต่นี่ไปบ้านดงเดี๋ยวนี้นี่ข้าวนี่สอบห้าสิบกิโลกรัมนี่สอบหนึ่งเท่าไหร่เดี๋ยวนี้น้องน้องมอม
ก็ได้เลยหกแสน
หกแสนบ่ประเภทใดน่ะข้าวเวียดหรือข้าวลาว
เขาแล้ว
ข้าวลาวเนาะอ๋อนี่ถูกซะนะบลัดซื้อวันนั้นเจ็ดแสนห้าสิบพันกีบข้าวห้าสิบโลหักข้าวงามไดอันนี้ข้าวงามบ่หรือข้าวธรรมดา
บ่ราคาธรรมดา
ข้าวธรรมดาอ๋อเออก็ประมาณนั้นแหละเนาะอยู่เซโปนหั่นข้าวธรรมดามีเกรดต่ำเกรดกลางเกรดงามเนาะเกรดต่ำก็หกแสนเกรดกลางก็หกแสนปลาย เกรดงามมาเลยก็เจ็ด เจ็ดแสนสามสิบพันบาทซื้อมันนั้นอยู่เซโปนแต่ว่าไปซื้ออยู่สองคอนมื้อนั้น เจ็ดแสนห้าสิบพันหรือว่า เจ็ดแสนห้าหมื่น กีบพี่น้องเอ้ย เป็นเงินบาทก็สมควรเนาะ เกือบ สองพัน บาทเลย โอ้อันนี้ ร้านเพิ่นร้านน้องเพ่นบ่นี่นะ อ๋อ ดอยดอยดอยเด็กน้อยในบ้านนี่เนาะอืม ดอย <laughs> เพื่อนน้องเงินม่อมนี่คักเนาะต้นไม้หลายเนาะ อยู่กันหลายคนพี่น้องเอ้ยหกเจ็ดคนแปดคนเก้าคนเนาะ <laughs> เอ้พี่น้องบลัดกลับไปซื้อขนมมาเนาะ เห็นน้องๆเด็กน้อยหลายเนาะน้องน้อยหลายก็เลยกลับไปซื้อขนมมา เพียบเลยพี่น้องมา ใหญ่กันเนาะ เอาเอา น้องมอมเป็นคนแจกอีก ให้คนละถุงก็เด้อให้คนละถุงน้องมอมผู้นี้เป็นยังคือซึมๆนี่เบิ่งลักษณะนี่อันนี้นะบางคำนี่ บอลเป็นยัง
เป็นบ้า
เป็นบ้า
โอ้
อ๋อ บางคำนี่นะ
ตานี่นะ
ฮะ
บนสตา
มาครบ
โดย
อ๋อ
จักแนวใดเนาะ
มาครบมาครบแล้วเป็นบ้า โอ้ตอนมาครบ มาครบมากัดทำบ่ได้ไปซักยาเลยบ่
บ่บ่มีเงิน
อ๋อบ่มีเงินไปซักยาโดนปานใดละมากัดมันนี่นะ
อืม
สามสี่ปี
สามสี่ปีแล้ว
สามปี
สามปี อ๋อ
นี่เจ้าบ่เชื่ออาหารนั้น
เป็นเลยเนาะ
เออเอาแม่ป้า
มากัดแล้วเป็นเลย อ๋อโดยโดยโดย เอ้เนาะอัน แล้วเลยแล้วบ่ได้เข้าโรงเรียนเลยนี่เนาะ อืม
บางทีก็มือละสองเทื่อสามเทื่อ
มันหมอมันมือฮะ
โดย
ซักบ่ไปขออนุญาตมีซักบ่ซอกบ่
ซอกเพิ่นนี่ก็ถ่ายรูปเพิ่นตอนเพิ่น มันมือ
อ๋อ
บ่มีเพิ่นเป็น
เออ อ๋อมันซอกเลยเนาะ
โดนซอกเลย
เอ้
บางนั้น
อืม อ๋ออ๋อ
ละบาดี
อ๋อตัว
นี่คน
โดยโดยโดย อืม สามปีแล้วเนาะแต่เป็นมานี่นะ อืม มื้อหนึงฮอดสองเทื่อสามเทื่อเป็นนะ
เทื่อสามเทื่อวานนี้ก็สามเทื่อมันเป็น
เอ้เนาะระบ่เนาะ
มันก็บ่
บัดท้องเราคือเป็นแบบว่าขออนุญาตคือปุ้งๆท้องแล้วนะ ปุ้งแต่เกิดบ่
อืมเกิดเกิด
อ๋อปุ้งแต่เกิดเนาะ
จะจะเกิดมันหักเป็นมันมันเจ็บนี่มัน
อ๋อ โดยโดย
ไม่ได้เลยลูกตัว
บ่ลักก็บ่ฮู้ว่ามียาดีปัวหรือบ่เนาะ
เฮา บ่มีเงินน้องเฮา
เป็นพยาธิแบบนี้นี่
ซื้อ
มากัดแล้วเป็นบ้าเลยพี่น้องเอ้ย อ๋อได้สามปีนี้แล้วนะ อยู่ที่บ้านหนองแดงนี่แหละบ้านหนองม่อมนี่แหละพี่น้องเอ้ย บ้านหนองแดงเมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขต พี่น้องเอ้ย
มากัดมากัด
กัดอะมันกัดบางใดก็บางอันหางคิ้วเลยแม่นบ่
นี่ตาม
อ๋อ
แบบนั้นแหละ
เอ้เนาะ มาบ่แท้เนาะ มาบ่มาเป็นไข้ อืมมาเป็นไข้ กัดแล้วบ่อันนั้นเลยมันติดเชื้อนะผู้นี้เป็นอายบ่ผู้นี้
โดย
อ๋อ โดยโดย เออได้ขนมถุงหนึงเนาะยังโชคดีอยู่เราก็ มาทำ บ่รับแจกขนมให้เมื่อกี้นี่ได้ถุงหนึงเราก็ อืมแต่ว่าท้องอยากอันนั้นเนาะท้องเราเบ่งๆเนาะมันเป็นแต่เกิดแล้วแม่นบ่
เกิด
อ๋อ โดยโดยโดยชื่อเท้ายังนี่
ว่า
เท้าเท้าเทิม
เติม
เท้าเติม
โดย
อ๋อ โดยโดยโดยเดี๋ยวเวลาเอาเงินให้ เดี๋ยวเวลาเอาเงินให้อ่าช่วยแก้ไขไปก่อน จากสิบจากซาวเนาะ อันนั้นแม่เฒ่าชื่อแม่เฒ่าหยัง แม่ชื่อแม่เฒ่าหยัง
ลี่
แม่เฒ่าลี่
โดย
อ๋อจักคนก็ทั้งหมดอยู่อยู่เฮือนน่ะ
สี่คน
ทั้งหมดสี่คน
สี่ห้าคนลูกเขาเป็นหนึ่งคนไปแล้วไปเล่นเดือน
สี่ห้า
น้องคนนี้
ห้าทางน้าสาว อ๋อ กินข้าวนำกันห้าคน
โดย
โดยโดยโดย อืม
พอใจบนเงา
เอาถ้า ถ้าหากว่าผู้ใหญ่ใจดีท่านใดเนาะว่า ฮู้บ่อนປິ່นปัวนะหรือว่ามียามีหยังก็อยากช่วยเหลือเพิ่นก็ ติดต่อหาวารัตได้เลยเด้อ ว่าหำน้อยนี่เนาะก็อีต้นสงสารอยู่เลย กำลังมีอนาคตดีเนาะ แล้วมาเป็นแบบนี้หั้นนะ เอาก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ สิบ่ยาวปานใดเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามด้วยเด้อเจอกันใหม่คลิปวิดีโอถัดไปเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ขอลาทุกคนไปก่อน สบายดี บ๊ายบาย เดี๋ยวบาลัดเมื่อก็เด้อนี่เด้อเดี๋ยวรอท่ารถต่อไปเนาะเดี๋ยวเครื่องอัน ทีมงานของบาลัดก็คือไอ้ตั้มและจากจังหวัดมุกดาหาร เพิ่นฝากมาถึงบาลัดเลยบาลัดจากสีเอาขึ้นมามอบให้ อีกครั้งเนาะเห็นบรรยากาศวันนี้แล้วมอบให้หลายๆคนนี่แหละ มันจังแบบม่วนนะแบ่งปันกันเนาะ เอาบาลัดกลับก็เด้อวันนี้ขอบใจหลายๆสวัสดี